สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ในหัวข้อเรื่อง อะไรเอ่ย เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นหลักการที่ รัชกาลที่ 9 ของเรามีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสงค์นิกรชาวไทยนะครับ เพื่อให้สามารถพึ่งตนเองทำกิจกรรมเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงถาวรนะครับ ในระดับบุคคลครัวเรือนชุมชนประเทศ โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นความรู้ความสามารถ ที่บรรพบุรุษในแต่ละท้องถิ่นได้สรรหามาถ่ายทอดมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ 1. หลักการเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ 1. หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงคือการพัฒนาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานทางสายกลาง โดยคำนึงถึงความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีความรู้ มีคุณธรรม โดยสรุปเป็นแผนภาพดังนี้นะครับ ก็มีทางสายกลาง ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันนะครับ มีด้านความเงื่อนไข ความรู้เงื่อนไขคุณธรรม แล้วก็จะนำไปสู่ชีวิตเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมสังคมที่สมดุลมั่นคงและยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง ความพอประมาณคือความพอดีที่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น 2. มีเหตุผลหมายถึงจะทำสิ่งใดต้องตัดสินใจโดยใช้เหตุผล 3. มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงจะทำสิ่งใดต้องทำแบบมีหลักการทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นการเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ 2. การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน 2.1 การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัว 1. ใช้พื้นที่ว่างในบ้านให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นปลูกผักสวนครัว เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาไว้บริโภคนะครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เมื่อมีปริมาณมากก็สามารถนำไปจำหน่ายหารายได้เพิ่มให้ครอบครัวได้นะครับ 2. เน้นความพออยู่พอกินพอใช้ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีความขยันและรู้จักวางแผนใช้จ่ายอย่างเหมาะสมโดยจัดทำบัญชีครัวเรือนนะครับ 2ประยุกต์แนวคิดใช้ เศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวโรงเรียนและชุมชน ประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจในครอบครัวอย่างเช่นข้อ 3 ใช้อย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเช่นปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานไม่เปิดน้ำทิ้งไว้นำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วมาดัดแปลงเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ 4 ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริตใช้สติปัญญาและมีความรอบคอบในการดำเนินชีวิตนะครับ 2 ประยุกต์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในการทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวโรงเรียนและชุมชนนะครับ การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัว นะครับ การประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนโรงเรียนเป็นสังคมที่คนหลากหลายมาอยู่รวมกันดังนั้นนักเรียนต้องมีความยับยั้งชั่งใจไม่ทำสิ่งใดๆตามใจตนเองหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นรู้จักพอประมาณในการใช้ทรัพยากรของโรงเรียนและควรคำนึงถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วยนะครับ การประยุกต์แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนอย่างเช่นกรณีที่นักเรียนเปิดไฟเปิดพัดลมในห้องเรียนนะครับ เมื่อเลิกใช้งานแล้วก็ควรปิดไฟปิดพัดลมทุกครั้งซึ่งจะช่วยให้โรงเรียนประหยัดค่าไฟนะครับและช่วยลดความสึกหรอของเครื่องใช้ดังกล่าวทำให้มีอายุการใช้งานนานขึ้นโดยโรงเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อหามาใหม่โดยไม่จำเป็นนะครับ 3. ประยุกต์ใช้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนอย่างเช่นนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชุมชนมีเป้าหมายเพื่อให้คนในชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ดูแลรักษาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่จำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดซึ่งจะเห็นได้จากการที่แต่ละชุมชนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนนะครับสร้างสรรค์และผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆออกจำหน่ายทำให้ชุมชนได้รับการพัฒนาทางเศรษฐกิจอีกทั้งยังเป็นการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ดีขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ได้เข้ามาร่วมเรียนรู้รับฟังในชั่วโมงนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ